ลูกสวนเจอกับเพชรทองอั๋นเชียงรายพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ มวยคู่นี้เป็นคู่มวยล้างตานะครับโลมานี่จะล้างตาได้หรือว่าจะโดนย้ำชัยนี่ก็ต้องติดตามกันแล้วครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนนสามท่านอารานุชกลางสุรเชษฐ์แก้ววงและธงชัย ทองเสวกครับ
ลูกพี่ของน้ำเงินนะครับอั๋นเชียงรายครับ ถอดมงคลให้กับ เพชรทองคำ แต่นักมวยด้วยคนชลบุรีนะครับส่วนนี้มุมแดงครับโลมาลูกสวนเลยครับ แก้มือล้างตากันอีกครั้งนะครับ วันนั้นต้นๆน้ำเงินเป็นรองครับโดนฝีมือไปก่อนแต่ว่าปลายๆครับมาได้เข่าวงในเอาชนะคะแนนไปแซงเข้าปลายแซงเข้าป้ายครับ วันนี้ก็เพชรทองคำน้ำเงินนี่เปิดโอกาสให้โลมาได้แก้มือล้างตาอีกครั้งครับเดี๋ยวดูครับ หนังม้วนเก่าหรือว่าหนังม้วนใหม่ครับ
นี่ครับประวัติมุมแดงของโลมานี่น่าสนใจครับก่อนที่เขาจะมาค้ากำปั้นครับเขาเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนครับอยู่ที่สาขาเข้าท่าจังหวัดตลาดนู่นนะครับสำหรับทางด้านมุมแดงครับเคยเป็น เขาเรียกว่าอะไร นักชกหัวใจครับ ว่าเป็นเด็กปั๊มก่อนที่จะมาสวมนวมขึ้นบนเวทีชกมวยครับแหมน่าสนใจครับ ชีวิตของทางด้านโลมาครับ สตอรี่น่าสนใจครับวันนี้ครับ มีโอกาสขึ้นแก้มือล้างตาครับจะแก้มือได้สำเร็จหรือว่าจะโดนย้ำแค้นอีกครั้งครับเดี๋ยวดูครับอุ้ยขวายาวๆครับอัดเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรทอง
ยกแรกนะครับ ก็ค่อยๆ ทักทายกันแบบหนักๆครับ รอโอกาสสวยๆเหมาะๆครับพยายามเคลียร์ล่างไปครับโลมา เพชรทองคำเล็งๆแล้วว่ายังไงครับ นี่ครับเจอหมัดซ้ายครับ ซ้ายของโลมาครับ ส่วนขวาครับของเพชรทองคำ พยายามเตะพยายามสาดเข้าไปแล้วครับ ถีบไว้ก่อนครับขวาหน้าของโลมาครับ
เรียกว่าซ้ายกับขวานะครับชิงกันออกนะครับ ดูว่าเพชรทองนี่เดินขยับเข้าไปนะครับ โลมามีแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับไฟที่แล้วนั้นก็แพ้ลงมาอย่างพลิกล็อกนะครับวันนี้ดูว่าจะล้างตาได้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันแต่เคยชกกันมาแล้วก็พอจะรู้ทางกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
อ่ะหนึ่งนาทีโดยประมาณครับยกแรกนะครับ เจาะเข้าไปสอยเข้าไปครับช่วงล่างนี่ครับ ถามหาพับในกันหน่อยเลยครับ พยายามสอยไปจี้ไปตรงนั้นครับหมัดซ้ายครับ ขยับขยับขยับเข้ามาครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับหมัดขวาต่อยไปครับ เพชรทองคำ ก้าวเข้ามาเตะขวาครับ เพชรทองครับขออภัยครับเพชรทองนะครับ ช่วงปลายๆครับยกแรกครับหมัดหนึ่งสองแล้วเตะขวาเจาะล่าง พยายามออกพยายามทำนะครับแต่ว่าน้ำหนักยังไม่ได้แรงมากครับ ซ้ายพยายามเตะเข้าไปครับ แล้วนี่ครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับคู่ที่สองใน ช่วงที่สองนะครับโลมาลูกสวนกับเพชรทองอั๋นเชียงรายพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ซ้ายกับขวานะครับซ้ายของโลมากับขวาของเพชรทองนะครับเพชรทองนี่เคยชนะมาครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับวันนี้ครับอย่างที่บอกครับเปิดโอกาสให้ทางด้านโลมาครับแก้มือล้างตาอีกครั้งครับ โลมาลูกสวนครับบอกว่าตั้งแต่ที่แพ้เพชรทองนั้นก็นอนไม่หลับจนถึงวันนี้แหละครับ วันนี้แหละครับเป็นวันดีของโลมาหรือเปล่าครับหรือจะเป็นวันดีของทางด้านเพชรทองครับ มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาครับออกก่อนได้เปรียบแน่นอนครับ อยู่ที่จังหวะเกมการชกแผนการชกของทั้งสองมุมเลยครับโยกเข้าไปครับ
ดูว่ายังไม่รีบร้อนทั้งคู่นะครับชิงจังหวะออกกันนะครับซ้ายกับขวาใครจะแม่นกว่ากันเพชรทองนั้นเดินขยับเข้าไปโลมาก็โอ้ทรงมวยยืนมวยเนี่ยสวยนะครับซ้ายด้วยครับเตะวืดเอาเพชรทองก็ ยังไม่โต้แล้วครับค่อยๆขยับเข้าหา หมัดซ้ายทิ่มตรงๆ ค่อยๆขยับเข้าไปคู่นี้ก็น่าจะแพ้ชนะก็น่าจะเบียดกันปลายๆอีกครั้งเลยครับ เริ่มจะขยับ โลมาซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย เจาะยางไปก่อนเพชรทองนี่แหละครับขวายาวๆคอยโต้เอาไว้นะครับ
นี่ครับยังดูใจเย็นครับแม้ว่าเคยใช้บริการกันมาหนึ่งครั้งครับ ดูครับนี่ครับหลอกจะต่อยแต่ที่ไหนได้ครับเพชรทองครับขวายาวๆสาดขึ้นไปครับโลมายังดูใจเย็นครับ ขยับโยกครับเขี่ยล่าง เจาะไปเรื่อย อัดไปเรื่อยแล้วครับดูครับหมัดหน้าคอยกระแทกครับยังดูใจดูอาวุธอยู่ครับ
ก็มีแข้งซ้ายนะครับสลับบ้างนี่แหละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเพชรทองนี่ดูว่าแข้งขวานั้นจะเป็นทีเด็ดแล้วครับ ค่อยๆขยับไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับ แล้วก็ขวาเน้นๆหลายดอกเหมือนกันนะครับยกนี้ โลมายังคงขยับอยู่นี่ยกที่สองแล้วนะครับ กรรมการก็พยายามจะเตือนให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันให้มากกว่านี้ครับ
อ่ะทะเลาะกันหน่อยครับโมโหกันหน่อยครับ ซ้ายเตะเจาะล่างไปครับ โลมาครับเอาเตะซ้ายขึ้นเหมือนกันครับ เพชรทอง เตะซ้ายไปครับพับใน ขยับเข้ามาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเอาคืนด้วยครับแหมดูใจเย็น เย็นมากไม่ดีครับโดนเตะเจาะล่างมาอีกครับ ช่วงปลายปลายยกที่สองครับนี่ครับหมัดหนึ่งสองครับ เตะซ้ายเจาะล่างไปครับ โลมา เตะขวาอีกทีหนึ่งพยายามหันนะครับ นี่ขยับเข้ามาครับแหม จะทำเขาจะเอาคืนนะครับแต่ว่าแหมยังโดนไม่เต็มนะครับ หมดยกที่สองครับ น้ำเงินโดนขาแล้วเป็นไงครับมีอาการหรือเปล่าพยายามเดินติดข้างในครับแต่ว่าโดนหักพวงมาลัยครับ เดินลุยต่อครับเดินดักเสียบมาก่อนครับ เสียบแล้วตั้งขวางพยายามสับมาครับโลมาครับ โลมาสับมาขวางแล้วเสียบครับโอ้ดูว่ายกนี้คึกคักเหลือเกินนะครับเพชรทองครับพยายามเดินลุยเลยอะ
เริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วนะครับขยับเข้าหาวงในมาดูกันที่วงในจังหวะการรัดการปล้ำ ดูว่าจะทำได้ดีนะครับโลมาก็คอยไล่แขนเอาไว้วงในวงนอกนี่มีหมัดซ้าย ดูเอาถึงตัวตลอดไม่สนแล้วนะครับเพชรทอง ฝีมือผมไม่สนแล้วครับผมชนอย่างเดียวมาถึงตอนนี้พยายามจะเบียดจะปล้ำ โลมาคอยตั้งกำแพงเอาไว้แต่เพชรทองนี่เบียดเข้าหาตลอดครับ
นี่ครับยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับทางด้านเพชรทองครับพยายามเดินถึงตัวครับอยู่วงนอกนี่โดนเตะขาโดนหมัดซ้ายครับ ทำให้เขานี่ต้องเดินถึงตัวโลมาครับแต่ว่าโลมาเองก็ไม่อยากเข้าใกล้นะครับเจาะไปเรื่อยครับหมัดจิ้มไปเรื่อยครับดูกับซ้าย เฉียบเข้าไปครับ มาดูวงในของเพชรทองครับพยายามจะขย่มครับ ลูดลงมาครับโลมาขึ้นคอได้เด้งเข่าซ้ายครับจังหวะนี้ครับมันใกล้เชือกมันไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ
พยายามยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมานะครับเดินเข้าหาครับเพชรทองครับ แต่โลมาเองก็ไม่ยอมให้เจาะง่ายๆเหมือนกันนะครับ นี่ครับหมัดขวาสกัดไว้ก่อนครับ เตะซ้ายเข้าไปครับ แม่พยายามจะคึกพยายามจะทำทำไม่เข้าเริ่มท้อหรือเปล่า
โอ้โหดูว่าโลมาเองเวลาออกแข้งต่อยหมัดก็ทำได้ดีเลยนะครับเล่นเอาเพชรทองนี่ถึงกับหยุดไปเหมือนกันต้องเดินนะครับต้นยกนี่เดินเร็วถึงตัวตลอดพยายามจะออกแข้งแล้วก็จะปล้ำหน่อยแต่ถ้าเดินช้านี่จะโดนแข้งซ้ายเอาแล้วครับเริ่มจะแทงได้สวยๆเหมือนกันแล้วครับเพชรทอง
ก็พยายามจะชกในเกมที่ตัวเองได้เปรียบครับทางด้านเพชรทองครับ คือเดินเบียดเดินบทเดินชนเข้าไปครับแต่ว่าก่อนที่จะเดินเข้าไปก็ต้องฝ่าด่านแข้งซ้ายของโลมาก่อนครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมครับโลมานี่มานิ่งมาละเอียดเหลือเกินครับดูครับมีหมัดมีแข้ง ไม่ยอมให้จับง่ายๆครับเสียบ ดันเข้ามาเดินต่อครับเพชรทองขยับสืบเท้าเข้าไปครับสับศอกซ้ายครับโลมาครับ
โอ้พยายามดักสับดักเสียบไว้ครับ เกมตั้งรับของโลมาโอ้ยสับขึ้นเหมือนกันครับอุ้ยง้างมาไกลเลยครับ แม่เฉียวเฉียวไปเอาแทงซ้ายครับ
โอ้โหถ้าโดนแล้วเป็นเรื่องเลยนะครับศอกนี้นะครับของเพชรทองทีมงานนี่บอกให้เดินตลอดนะครับชนเข้าไปอย่าไปยืนคุยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงอยู่กับโลมานะครับเตะซ้ายเอามาดูวงวงในพอจับได้นี่ก็เริ่มจะตีได้สวยๆเหมือนกันโลมาก็มีจังหวะแทงแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้นะครับเอาเบียดกันในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สามโอ้โหแลกกันสนุกแล้วนะครับเพชรทองนี่วงในก็เริ่มจะตีได้เสียงเชียร์ก็มาครับ เบียดกันเร้าใจเลยนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ ครับโอ้โหออกมานี่โดนศอกเลยโลมาอาศัยหลักเหลี่ยมไม่ยอมปะทะด้วยแต่เพชรทองไม่สนแล้วครับถึงตัวตลอดพอเริ่มตีได้นี่เสียงเชียร์ในเวทีนี่ก็หึมเหมือนกันแล้วครับเอาละครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆแล้วครับมวยคู่นี้
พยายามหายใจลดต้นคอเลยครับเกมของเพชรทองครับ แต่เดินเข้าไประวังด้วยนะครับมีหมัดมีศอกครับโลมาครับเตะขวาเข้าไปครับเจอแข้งซ้าย พยายามเสียบไปเลยครับซ้ายหน้าพยายามขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับเตะไปเจอเตะคืนครับแล้วก็หมัดสุดท้ายเป็นของโลมา
นี่ครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของโลมาทำได้ดีครับมีศอกคอยเสริมด้วยครับเพชรทองนี่อึดอัดแล้วครับโอ้โดนฮุกซ้ายครับต่อยหมัดหนึ่งสองครับแม่แข้งขวาหลุดไปครับขยมเดินต่อครับเพชรทองครับโดนจิ้มซ้ายแล้ววางแข้งซ้ายของโลมาครับดูครับชกแบบคลาสสิกแบบไม่เครียดแล้วครับทางด้านโลมา เดอะ
ยกนี้ ดูว่าเลยมาโลมานี่มีแข้งซ้ายนะครับสวยๆคอยตั้งเอาไว้นะครับแล้วก็แทงสู้เอาเบียดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกจะเป็นงานหนักของเพชรทองแล้วหรือเปล่านะครับถ้าเบียดในปล้ำในไม่ได้แบบนี้ครับ
แต่ก็ยังนี่ครับพยายามเบียดต่อครับ เตะนำเข้าไปเดินเข้าไปครับนี่หมัดขวาครับแม่แต่แข้งยาวกว่าครับหมัดขวาต่อยลำตัวเข้าไปครับ เจอเตะซ้ายคืนมาเจอเตะซ้ายอีกแล้วตั้งสติแป๊บหนึ่งตั้งลำแป๊บหนึ่งแล้วเตะเนี่ยครับต่อยคืนไปครับ
นี่ครับความพยายามยังมีใช้ได้ครับทางด้านเพชรทองครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนครับตามที่ตัวเองถนัดละครับเบียดเข้าไปแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงตัวครับหัวจิตใจความเป็นนักสู้นี่เกินร้อยครับโอ้ยแต่ว่าโดนแข้งซ้ายจังหวะนี้แม่หลุดไปครับช็อตสอง
พอเดินช้านี่แกโดนแข้งซ้ายนะครับแต่ยังมีหมัดนี่ต่อยท้องต่อยหน้านะครับพยายามจะฮึดอยู่ตลอดเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนโลมาแต่ว่าก็อยู่ที่เพชรทองแล้วจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับพยายามจะเดินเบียดต่อยหมัด โลมาก็มีแข้งซ้ายโอ้โหโต้คืนเป็นระยะระยะแล้วก็ออกหนักๆออกแน่นด้วยครับ
อืม อ้าวไม่ท้อครับไม่ท้อครับเพชรทองครับ ของแพงครับเดินเข้าไปหน่อยแต่ตอนนี้ราคาตกเลยนะครับเพชรทองครับเจอแข้งซ้ายครับ ช้าไม่ได้ขาดความมั่นใจไม่ได้เลยครับ คิดแล้วต้องทำคิดแล้วต้องทำเอาเจอแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ
นี่ครับเดินแข้งซ้ายเข้าไปนี่ออกการยุบช็อตเหมือนกันทางด้านเพชรทองครับแต่หัวใจยังสู้อยู่ครับโอ้ยเสียบจังหวะนี้ครับ พยายามจะเดินเบียดเข้าไปเลยครับแต่ว่ายังเข้าไม่ถึงตัวครับบังลี
พอเดินเดินช้านี่ก็จะโดนแข้งซ้ายนะครับหมัดหน้าขอแย่เอาไว้ลงมา แย่แย่วัดระยะแล้วก็ตามด้วยแข้งซ้ายซ้ายอีกแล้วโอ้โหช้าไปเลยนะครับเพชรทองโดนซ้ายเข้าไปเยอะมากนะครับยกนี้นี่รับแข้งซ้ายเยอะครับก็พยายามจะฮึดเหมือนกันมีแข้งขวาต่อยหมัดแต่มันทำได้ไม่ต่อเนื่องครับพอเดินช้านี่ก็จะโดนซ้ายโอ้โหเดี๋ยวมาตามกัน ถึงตัวตลอดเดินเข้าไปต้นยกต้นน้ำหรือเปล่านะครับ โลมานั้นชกสบายสบายนะครับคอยบางคอยแทง
ขยับเข้าหาก็จริงนะครับแต่ว่าเนี่ยครับ พอคิดช้าแล้วก็เจอแข้งนะครับถีบไว้ก่อนครับ อืม คิดว่าจะทำจะทำแล้วพอช้าเกินรับไปเยอะแล้วกลายเป็นว่าคิดไม่ออกหรือเปล่านะครับเจอลูกทีบอีกแล้วครับเพชรทองครับ
นี่ครับมาถึงตอนนี้นี่ทางด้านโลมาครับเหมือนจะมั่นใจในผลงานแล้วครับ คุมเกมคุมสถานการณ์นะดักวางแข้งซ้ายคอยทีเบรก นี่ครับเขี่ยล่างขณะที่เพชรทองครับก็ยังไม่ละความพยายามครับ วันนี้นี่ต้นๆนี่รับแข้งซ้ายไปเยอะพอสมควรครับ ทำให้บรรยากาศมันกดดันมันบีบให้ต้องเดินจนถึงวินาทีนี้ครับ
ดูว่าเรี่ยวแรงนะลดน้อยถอยไปแล้วนะครับ ชกสบายเลยครับโลมาคุมเกมมั่นใจแล้วนะครับออกซ้ายออกขวาหมัดหน้าคอยแย่แล้วก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้ เพชรทองเองก็ดูว่าจะยอมไปแล้วนะครับเดินก็จริงนะครับจะทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับมาถึงตอนนี้
โอ้อะแต่ก็ยังพยายามเดินพยายามหาช่องอะครับ แต่ว่าเนี่ยครับ แตกนวมขอสงบศึกแล้วก็ไม่ยอมเปิดช่องให้กับเพชรทองด้วยครับโลมา คราวที่แล้วโดนพลิกแซงชนะไปนะครับด้วยเข่าวงในครับ เที่ยวนี้ดูว่าเตรียมการบ้านมาดีเลยครับ โลมา หมัดซ้ายหมัดขวาครับเพชรทอง เคลียร์ล่างไว้ก่อนแล้วครับ แข้งขวาไปอีกครับแมตช์ชั่วโมงนี้ต้องต้องหาจุดเปลี่ยนเกมครับหมัดศอกครับบางอย่าง
ต้องต้องต่อยหมัดฟันศอกอัดเข้าไปเยอะๆครับ ถึงจะพลิกเกมกลับสู่เกมนะครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่สอบผ่านครับทางด้านเพชรทองครับ แม้ว่าเดินเข้าไปจะโดนแข้งซ้ายโดนไปเยอะครับแต่ว่ายังไม่หยุดยังไม่ยอมครับทางนี้ทางนั้นก็ต้องยกเครดิตให้โลมาด้วยครับวันนี้มาวางเกมวางแผนครับวงในนี่เสียเปรียบครับแต่ว่าวางเกมวางแผนมาสู้วงนอกสาดสายยาวๆครับแล้วก็กำลังจะเอาชัยชนะได้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับบางที
ก็ดูว่าจะมั่นใจคุมเกมแล้วนะครับ เพชรทองก็ ยอมนะครับโลมาก็ไม่ทำ รอเสียงระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้นเท่านั้นแหละครับมาถึงตอนนี้ เคลียร์กันแล้วนะครับ เพชรทองเดินก็จริงแต่ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยเพราะเดินช้านี่ก็โดนแข้งซ้ายโดนเข้าไปเยอะเลยครับโดนจนยุบไปเองยอมไปเองครับ วันนี้ก็เป็นโลมานะครับก็น่าจะ ลบแค้นได้แล้วครับ ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินเก็บใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันไปชูมือให้โลมาลูกสวนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างขาดลอยนะครับ